คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณจากการที่ไม่ได้พูดคุยกันจากการที่เดินจากกัน จากการที่อยู่ห่างไกลกัน เขาจะมีการติดต่อหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณ คนทางไกลของคุณคนนี้ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาจะติดต่อหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม เขาจะกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอม เขาอยากกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ 5 ใบนะ ในใจของเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เรามาดูพลังงานไพ่กัน เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันใช่ไหม ห้าไม้เท้า เมษสิงห์ธนูใต้สำรับ เวลานี้เขาคิดมากนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน คิดมากคิดเยอะกังวลต่างๆนานา เขาคิดเยอะมากคนคนนี้กับเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณนะคนคนนี้ เขาคิดเยอะคิดมากจริงๆคนนี้ คิดถึงคุณมากมายกับเรื่องราวที่ผ่านมา เขาทบทวนต่างๆนานาจากการที่คุณสองคนได้ออกจากกัน จากการที่คุณสองคนมีการทะเลาะกัน Ace of Cups เขายังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ เขายังรู้สึกดีคุณไม่จางหาย เขารักคุณคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพ ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้หมด คุณสองคน คุณคนหนึ่งคนใดต้องได้มีการบนบานศาลกล่าวใช่ไหม The Hierophant เขาได้เดินจากคุณไปนะคนคนนี้ที่ผ่านมา คุณสองคนออกห่างจากกัน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาได้หายคุณไปนะคนคนนี้ และเขาอยากกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไป เรามาขยายไพ่กันนะ คุณสองคนมีการทะเลาะกัน คุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนมีอีโก้นะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ทะนงตัวมากๆ คนคนนี้ <coughs> The Moon เขาคิดเยอะ คิดมาก กังวลต่างๆนานา คนคนนี้คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากมาย คิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมคุณจากการที่มีการทะเลาะกัน จากการความเป็นอีโก้ของเขาคนคนนี้ ในที่สุดเขาจะมีการเดินทางกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนพลังงานไพ่ดีมากๆนะเขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน เพราะเขารักคุณ The Lover เขารักคุณมากมายคนคนนี้ เขารักคุณ เขาจะเดินทางกลับมาคุณนะ พร้อมจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ สร้างความลงตัวให้คุณ Ten of Pentacles เขามีความรักต่อคุณ เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณนะคนคนนี้ของคุณ